อยู่ที่วัดพระธาตุช่อแฮ จังหวัดแพร่นะคะ มาชมกัน กราบไหว้ครูบาศรีวิชัย กราบไหว้ครูบาศรีวิชัยนะคะ ทางขึ้นวัดพระธาตุ แล้วไปกันค่ะ พระครูบาศรีวิชัย ทางขึ้นพระธาตุ ปะค่ะ ดูทางเขา ทางขึ้นไปพระธาตุ เป็นบันได บรรยากาศ เดี๋ยวปิดเสียงก่อนนะคะ มีเสียงสวดด้วย ไปแล้วเตอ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  อาจต้องชม นี่เหรอ อ๋อ ตอนนี้เรามาตอนเช้ายังไม่เปิด วัดพระธาตุช่อแฮสร้างเมื่อพุทธศตวรรษที่ 19 สมัยพญาลิไทย อันนี้ตลาดต้องชมเหรอคะพี่
ตลาดต้องชมเมื่อก่อนมันจะมีจัดงานนะคะ เดี๋ยวนี้จะเป็นร้านแบบนี้ค่ะ
อ๋อ เป็นร้านแล้วใช่ไหมคะ
เจ้า เมื่อก่อนมันจะมีเจ้าเมื่อก่อนมันจะมีผักมีอะไรมาขายไงคะตลาดต้องชม
มีหลายอย่าง
ถ้ามีเทศกาลแบบคล้ายๆว่าจะมีงานประจำปีอะไรแบบเนี้ยค่ะเขาก็มีตลาดต้องชม
ค่ะ บรรยากาศตอนนี้เรามาแต่เช้ายังร้านยังไม่เปิดเนาะ
ใช่ค่ะ
ค่ะมีตลาดต้องชมด้วย มาเที่ยวกันจังหวัดแพร่ใช่ไหมคะ
เจ้าจังหวัดแพร่
ค่ะ มีบันไดขึ้น สูงอยู่นะคะทุกคน ตามมาค่ะ ทำบุญกัน วัดสวยมาก บรรยากาศ ชมบรรยากาศ ตรงนู้นก็
ท่านใด
ตรงไปไหว้พระ
สิ่งมี
อันนี้ร้านข้างนอกนะคะ
คุณค่าเก้ามงคลดังต่อไปนี้
มีข้อปฏิบัติ
หนึ่ง
ให้แต่งชุดเรียบร้อย
ได้ชื่อว่า เป็นผู้มีส่วนร่วมในการ
แล้วก็ชั้นวางรองเท้า บรรยากาศ
ทำทานบารมี
อันนี้ในโบสถ์ใช่ไหมพี่น้อง
ข้อสามได้ชื่อว่าผู้มีส่วนร่วมในการเผยแพร่รักษา
ใช่อันนี้โบสถ์เขา อันนี้หน้าโบสถ์
คำ สอนของพระพุทธเจ้า
เจดีย์
สี่ได้ชื่อว่าผู้มีส่วนร่วมในการสร้างความเห็น
มาทุกทีแล้วมาทำบุญกันนะคะ
ที่ถูกต้อง คือ
อีกฝั่งนะคะ ฝั่งหนึ่งของวัด นี่จะเป็นด้านหน้าประเพณีตั้งธรรมหลวง มันจะมีทางเข้าหลายทางนะคะ มีทางเข้าอีกฝั่งหนึ่ง เข้าไปไหมพี่น้อง เข้าไปไหม ไปไหว้พระ อ๋อ นี่น่าจะเป็นโบสถ์ ไปดูกัน ไปไหว้พระกันค่ะ ไหว้พระกัน ถอดรองเท้า ไหว้พระกันนะคะ พระเจ้าช่อแฮนะคะ พระเจ้าช่อแฮ ขวา
จิตอุทิศผล
รอบ องค์พระธาตุนะคะ3รอบ
บุญกุศล นี้แผ่ไปให้ไพศาลถึง
ปะค่ะ เวียนขวา พุทโธ
มารดา
ให้เวียนขวาพี่น้อง
บิดาครูบาอาจารย์ทั้งลูกหลานญาติมิตร
เดี๋ยวหลบเขาก่อน เวียนขวา 3รอบ
กัน คนเคยร่วมทำงานการทั้ง
พุทโธพุทโธพุทโธ เวียนขวารอบองค์พระธาตุช่อแฮ 3รอบ
หลาย มีส่วนได้ใน
มาค่ะ
กุศล
ชมบรรยากาศ
บุญ นั้น
ระหว่างเราเวียนนี้เราก็
ทั้งเจ้ากรรมนายเวรและ
พุทโธไปด้วยนะคะ
เทวดา
พุทโธ พุทโธ
ขอให้ ท่านได้
พุทโธขออนุญาตพูดเบาๆ
กุศลผลบุญนี้เถิด
พุทโธพุทโธ เวียนขวา ชมบรรยากาศนะคะ
ตาเอตังเอ จะพุทธรูปังสะปัง
เวียนขวากันพุทโธ
ปิยา
พุทโธ
สร้าง ธรรมหนึ่งอักษร ท่านจะสร้างพระพุทธรูปหนึ่งองค์
เจดีย์สวย โธ
ผู้ใด
พุทโธ
สวดมนต์
พุทโธ
เป็นประจำท่านจะมีความสุข
บรรยากาศ
หลายประการมีความสุขตลอดถึงลูกหลานจะทำ
โธ พุทโธ
การงานใดๆก็สำเร็จ
สวยงามมาก
ได้ดังประสงค์
3รอบ
คาถาเอตังเอ
โธ พุทโธพุทโธ
พุทธรูปัง สมัง
ทำบุญด้วยกันนะคะทุกคน
สร้างอักษรธรรม
ตั้งจิตอธิษฐาน
หนึ่งอักษร
ทำบุญร่วมกันค่ะ
ท่านจะ สร้างพระพุทธรูปเหล็ก หนึ่งองค์
กราบไหว้องค์พระธาตุช่อแฮ จังหวัดแพร่นะคะ อันนี้เราได้หนึ่งรอบ หนึ่งรอบแล้วนะคะ ทำบุญ3รอบ โธ พุทโธพุทโธ บรรยากาศ อันนี้รอบที่สองนะคะ
มีโชคมีลาภทำสิ่งใดก็เจริญก้าวหน้าลูก อยู่เย็นเป็นสุขอยู่ กับลูกกับแม่ไปนานๆลูก แม่ติด200 ปี ไม่ถูกอ่ะ อยู่กับแม่กับลูกไปนานๆ
ครบ3รอบแล้วก็ขอจบแต่เพียง คลิปนี้แต่เพียงเท่านี้นะคะ แล้วพบกับคลิปต่อไปค่ะ บ๊ายบาย ขอบคุณทุกคน ขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์ ขอบคุณทุกกำลังใจ